สวัสดีครับครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในรถMini Cooper R56 นะครับผมวันนี้นะฮะ จะมารีวิวนะครับตัวกล้องบันทึกแบบตรงรุ่นนะครับ ของMini Cooper นะครับผม เดี๋ยวมาดูกล้องเดิมกันเลยนะครับว่าไอตัวกล่องเซ็นเซอร์ของเดิมนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็กล้องตัวใหม่หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม อันนี้จะเป็นหน้าตาแบบกล่องเซ็นเซอร์ของเดิมของรถนะฮะ Mini Cooper R56 ครับผมนี่ฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะติดกล่องใหม่เข้าไปนะครับผมตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวลองมาดูกันว่า ถ้าติดกล่องใหม่เข้าไปแล้วเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ